สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่องแบงกี้อีกเช่นเคยนะครับวันนี้แบงกี้จะพาทดสอบรถคันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น Honda ครับ Pcx150 วันนี้ก็จะมาทดสอบว่า แบบว่าความเร็ว เวลาขับมันจะเร็วสูงสุดเท่าไหร่ แล้วก็ เวลาล้อลอยมันจะ เร็วสุดเท่าไหร่นะครับ คือมันเป็น เข็มไมล์ดิจิตอลนะครับ มันจะเช็คที่ล้อหลังนะครับ แล้วก็ ตั้งขาตั้งคู่ขึ้นแล้วเราก็บิด อันนี้คือล้อลอยนะครับ เราจะเช็คว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ แล้วถ้าขับจริงมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วคันนี้1ปีนะครับ1ปี กรกฎาสิงหาเดือนนี้เดือนสิงหานะครับ ก็กรกฎา1ปี1เดือนนะครับ1ปี1เดือนก็เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดดูสภาพภายนอกนะครับ เป็นล้อขอบ17นะครับ ดูซิว่ามันจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนนะครับ ก็มาดูรายละเอียดคร่าวๆกันเลยนะครับยางล้อหน้าก็จะเป็น 50/90 นะครับ ขอบ17นะครับ ก็มีแค่ล้อกับแล้วก็ดุมนะครับล้อดุม แล้วก็ช่วงหน้าก็ไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับ ก็ปั๊มก็เป็นปั๊มเดิมนะครับ แต่ว่าน็อตไทเทนะครับ เดิมๆเพิ่มเติมที่ไทเทนะครับ อันนี้ก็ ช่วงหน้าก็จะเป็น ชิวเดิมอยู่นะครับ ก็จะไม่เดิมอยู่แค่แฮนด์นะครับแฮนด์กับน็อตบางตัวนะครับ ก็ ว่าจะไขดูนะครับ เดี๋ยว กุญแจมันอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยว ก็เอาไว้ก่อนนะ จะให้ดูกิโลนะครับ มาดูที่ข้างหลังนะครับ มาดูที่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น 60/90 นะครับ ขอบ17นะครับ ดุมก็งานเหมือนนะครับ ดุมงานเหมือนนะครับ โช้คงานแท้นะครับ ดุมงานเหมือนโช้คงานแท้นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆเครื่องเดิมๆกองยังอยู่เดิมๆนะครับ กองยังอยู่เหมือนเดิม ฝุ่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไล่แค่น็อตนะครับหัวฉีดก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับนะครับ ใส่คันเร่งอะไรอยู่ปกตินะครับ แล้วก็ กล่องไม่มีนะครับ ใต้เบาะก็ไม่มี กล่องไม่มีอะไรนะครับ เดิมๆนะครับ นี่นะครับ ทีนี้จะมาวัดท่อให้ดูนะครับ จะมาวัดท่อให้ดูว่า ปลายท่อมันจะกี่มิลนะครับ ปลายท่อกี่มิลนะครับ เห็นใหญ่ๆแบบนี้ต้องวัดดูนะครับ นี่ครับปลายท่อครับ จะวางให้ดูนะครับ ปลายท่ออยู่ที่41มิลนะครับ ปลายท่ออยู่ที่41มิลนะครับ เอาไว้นะครับ ปลายท่ออยู่ที่41มิลนะครับ ดูนะครับว่าจะวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับวันนี้ขอท่อนะครับขอท่อ เดี๋ยวพี่ข้างก่อนแป๊บนึง ขอท่อนะครับ ขอท่อขึ้นสนิมนะครับ นี่ครับ คอท่ออยู่ที่24นะครับคอท่ออยู่ที่24มิลนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าข้างในมันก็จะเล็กกว่านี้อยู่เพราะอันนี้วัดข้างนอกนะครับแต่อันนี้วัดด้านในนะครับอันนี้วัดด้านใน แล้วก็ดูสภาพโดยรวมครับเบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมอยู่นะครับแล้วทำไมมันไม่โฟกัสนะครับโอเคนะครับ สภาพนะครับ ดูที่ว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะครับล้อลอยกับลงพื้นนะครับตอนนี้ก็ได้รีโมทมาแล้วนะครับแล้วเราก็จะ เปิดแล้วนะครับเราก็จะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ก็เราจะให้ดูกิโลกันนะครับว่ารถ1 ปีมันกิโลมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะกดดูให้ดูนะครับ รถ1 ปี 1 เดือนนะครับ 7,552 กิโลนะครับอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ น่าจะใช่นะครับ52 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตอนนี้ก็เที่ยงนะครับยังไม่กินข้าวนะครับเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ไปถ่ายนะครับก็จะมี ขาตั้งกล้องนะครับขาตั้งกล้องนะครับก็จะไปตั้งถ่ายนะครับเพราะว่าไปคนเดียวนะครับ แล้วก็มีหมวกกันน็อก1ใบนะครับ หมวกกันน็อก1ใบนะครับใส่ไว้นะครับใส่ไว้กันอันตรายนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเส้นทางที่จะทดสอบวิ่งแล้วนะครับก็ทางยาวๆนะครับทางยาวๆนะครับ แล้วก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับเราก็จะไปกันเลยนะครับ ดูนะครับว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับลงพื้นนะครับไม่ใช่ล้อลอยนะครับขับจริงนะครับอันนี้ เมื่อกี้ก็เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับพอดีว่า ตอนที่ชูกล้องขึ้นแล้ววิดีโอมันตัดไปนะครับแบบว่าตอนที่ผ่อนรถลงแล้วนะครับ แต่ก็ได้ความเร็วสูงสุดอยู่นะครับความเร็วสูงสุดก็อยู่ที่124นะครับกล่องตัดนะครับกล่องตัด คือกล่องมันตัดก่อนนะครับสุดๆแล้วนะครับก็124นะครับต่อไปเราก็จะทดสอบนะครับว่า ล้อลอยมันจะขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพอดีผมเองก็ยังไม่ได้ทดสอบเหมือนกันนะครับก็ขี่รถมาตั้งนานก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ ดับเครื่องรถแล้วพอดีทดสอบมาเมื่อกี้ก็เพิ่งมาเปิดดูเพิ่งรู้ว่า วิดีโอมันตัดไปนะครับ แต่ก็ได้ช็อตสำคัญอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนผ่อนลงมันก็จะ ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงเหมือนกันก็เบรกนะครับ อันนี้ก็ ถึงสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางสะพานพอดีนะครับ ระหว่างสุรินทร์กับศรีสะเกษนะครับเราก็จะมา ตัดรอบอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าล้อลอยมันจะตัดรอบได้นะครับ ก็ดูซิว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ดูเข็มไมล์นะครับว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่เข็มไมล์นะครับ ตัวเลขดิจิตอลนะครับ พูดผิดนะครับนี่ครับ หลังจากที่เราได้ ตั้งขาตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ สตาร์ทเลยนะครับ ก็กุญแจก็อยู่ในหลุมนี้แล้วนะครับก็สตาร์ทได้เลยนะครับ มันต้องกดนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่หนึ่งก็ต้องกำเบรกนะครับ ดีกว่านะครับเราก็จะมาตรวจสอบครับ โอเคนะครับ เราก็จะพอก่อนนะครับ เราก็จะไปนะครับ เดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวเรามาทำอะไรนะครับ เราก็ต้องรีบไปก่อนนะครับ ก็ขอสรุปจากการถ่ายทดลองถ่ายเมื่อกี้นะครับ ก็รถ PCX นะครับ Honda PCX 150cc นะครับ อายุ 1 ปี 1 เดือนนะครับ กิโลเมตรอยู่ที่ 7,500 กว่ากิโลนะครับ ก็ทดสอบไปมันก็จะ 7,560 กว่าโลแล้วนะครับ แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 51-52 นะครับ ก็รถไม่ค่อยได้ขับนะครับ ถึงได้ประหยัด ถือว่าประหยัดพอสมควรนะครับ รถอายุประมาณนี้นะครับ ก็สรุปความเร็วอยู่ที่ 124 กล่องตัดนะครับ ลงพื้นนะครับ แบบขับถนนจริงนะครับ 124 กล่องตัด ส่วนล้อลอยนะครับ ล้อลอยก็อยู่ที่ 128 นะครับ ไม่ต่างกันนะครับ ต่างกันอยู่แค่ 4 นะครับ คือล้อลอยนะครับ มันขึ้นถึง 8 อยู่นะครับ ถึงมันจะค้างๆอยู่ 127 ก็ช่างนะครับ แต่ว่า มันดีดขึ้น 128 อยู่ก็ถือว่านับสูงสุดนะครับ สูงสุดของล้อลอยคันนี้ก็คือ 128 นะครับ แล้วก็ลงพื้นนะครับ ก็อยู่ที่ 124 กล่องตัดนะครับ กล่องมันจะตัดนะครับ เวลาสุดๆไปมันก็จะตัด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 นะครับ ก็เขาเรียกว่ากล่องตัดนะครับ คือมันเกิน limit ของมันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับ เราก็จะ ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ช่องแบงกี้เราก็จะมาทดสอบอะไรต่างๆ นานาไปอีกนะครับ ก็ต่างๆ แล้วก็นานานี่ครับขึ้นมาครับ โอเคครับ บ๊ายบาย